คือเหมือนแบบว่าแกล้งกันเว้ยแกล้งกันหนักมากเว้ยแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่ากีฬาสีอะกูจำได้เลยไอ้บูมแม่งมาตบหัวกูเว้ยแล้วคือกูโมโหเว้ยคือมันเจ็บเว้ยคือแบบว่าแต่ก่อนคือแบบว่ากูแบบโดนปลูกฝังไง
เออ กูเดิน มาตรงมาเลย
แต่มันไม่ตกคราวนี้ปุ๊บกูเข้ากูแบบว่ากูตอนนั้นเหมือนแบบว่าแม่กูแบบมาแล้วคราวนี้แบบว่าตอนนั้นปุ๊บพอจบข่าวนั้นแบบเหมือนแบบว่ากูไอ้บูมแม่งก็มาคุยเลยแล้วแม่งก็สนิทกันเฉยเลยจากเหตุการณ์นั้นอ่ะ
เออแบบ เฮ้ยเรา
เดี๋ยวนะกูสนิทกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่วะตั้งแต่อนุบาลปะ
ขอโทษนะเรา
เออตอนนั้นแม่งแบบว่าไอ้บูขอโทษกูกูขอโทษไอ้บูแบบแม่งร้องไห้เลยแล้วแม่งก็สนิทกันเลย
เออร้องไห้ซึ้งเลยซึ้งเลยเฮียซึ้งเลย
เออ เออแต่กูเคย
ไอ้เหี้ยกูเข้ากลุ่ม กูเข้ากลุ่มนี้ได้เพราะไอ้เนมเว้ยเพราะกูสนิทกับไอ้เนมเว้ยแล้วกูก็เข้ามาเฉยเลย
เออเออไอ้เหี้ย
เออแต่กูเคยนี่เว้ยเคยต่อยเขาเป็นแผลเว้ย
เออเออตอนนั้นกูมีเรื่องไอ้แสงกันเนี่ยเออตอนนั้นกูจำได้เลย
รอบ กูก็จำได้
ไอ้ไอ้
กู
รู้ว่าไอ้ก่อนที่จะมาเคยเกลียดกันมาก่อนนะเนี่ย
อัดโป้งโป้งโป้งนะพักเสียบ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 
เออแต่หลังจากนั้นกูก็สนิทกับไอ้แสงเลยนะเว้ย
เออ
เออมึงรู้ว่า
เอ้ยแต่
ตอนปสองอ่ะ
ไม่ตอนนั้นใช่ตั้งแต่ตอนนั้น
กูเคยหมั่นไส้มึงด้วยนะเว้ยเขา
ตอนปสองอ่ะ
เรียนเก่งเกินไปไอ้เหี้ย
แบบตอนปสองอ่ะไอ้เหี้ยนี่เขาสอนคัดลายมือเว้ยกูแม่งแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นใครมาสอนกูเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่โคตรฉุนเลยตอนนั้นอะแม่งแบบไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะไอ้เหี้ย
กูอ่ะก็คอยจะเห็นไหมเป็นเพื่อนเว้ยกูก็แบบ
แล้วมึงมาด่ากูด้วยไอ้เหี้ย
กูก็ไม่ได้อะไร
แบบกูโคตรฉุนไอ้เหี้ยแม่งสอนกูอะก็สอนกูคัดลายมือแล้วแถมด่าซ้ำกูด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมึงใครวะ
เออคนประเทศอะ คือคนประเทศอ่ะเออคนประเทศเอ้ยแต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคือกูไม่ค่อยสอนใครเลยนะเว้ยไม่ค่อยสอนแบบมีใครมาแบบ
จนกว่าจะมีคนมาขอให้สอนมา
ไม่คือมันมีคนมาขอบางทีกูก็ไม่สอนเว้ยเพราะว่าวิธีการคิดกูอย่างเงี้ยแบบของกูมันมาคิดแบบอีกแบบ
มันอาจจะคนละแบบป่ะ
เออพอไปเฉลยแล้วมันไม่ถูกเว้ยแล้วเพื่อนแม่งด่ากูทั้งที่คำตอบแม่งก็ได้เท่าๆกันอ่ะแม่งด่ากูไอ้สัส
เออ มึงรู้ว่ากูก็เป็น
เออเวลากูสอนอังกฤษอ่ะ เออกูก็เป็นเวลากูสอนอังกฤษให้เพื่อนใช่ป่ะเพื่อนกูแบบ
คณิตอะยิ่งคณิตอะแม่งแบบ
มันไอ้เหี้ยคณิตอะแม่งก็ด่ากันอยู่แล้วไอ้เหี้ยคณิตน่าจะเป็น
แม่งหื่ยไอ้เหี้ยแม่งหื่ย
กรรมการสูตรเค
สงครามเลยแล้วไอ้เหี้ย
นั้นรู้ด
เออีใช่ใช่
แต่ป .4 เนี่ยป .4 กูแทบแบบไม่อยากจะเขียนหนังสือภาษาไทยเลยนะคือแบบคุณงมึงจะมันจะมีแบบอะไรวะเขียนตามคำบอกอ่ะ
เออแม่งกดดันนะเว้ยไอ้เหี้ยแม่งกดดัน
เขียนตามคำบอกอ่ะเออไอ้ที่ตอนนั้นอ่ะคือกูแบบเขียนผิดใช่ไหมกูก็พยายามที่จะแบบเอาใช้ลิควิดลบอ่ะเขาบอกว่า
ยืนจ้อง
ห้ามใช้ลิควิดลบ อ้าวแย่แล้วใช้อะไรดีไอ้เหี้ยกูใช้น้ำลายถูเลย
ไอ้ เออแล้วกูจำน้องอ่ะ
เออ
มึงเป็นบุคคลเหี้ยมากไอ้เหี้ย
ใช้น้ำลายถูงานเลยไอ้เหี้ย
สเต็ปการเอาตัวรอดระดับ
แล้วแม่ง
เชี่ยวชาญ
ไอ้เหี้ยเหมือนเขาแบบโมโหใครมาแม่งฉีกงานกูทิ้งเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นคือกูแบบ
เออกูเห็นกูจำได้ว่าไอ้เหี้ยมันอยู่ๆมันถีบฟึก
ไอ้เหี้ยกูเลยแบบ
เออ ทำไมถึงใจร้ายขนาดนั้นเนอะไอ้เหี้ย
ได้ไอ้เหี้ยมึงฉีกงานกูใช่ไหมไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นหน้านั้นไอ้เหี้ยกูแอบไปดูใบคะแนนแล้วเอ้ยไอ้เหี้ยเขียนช่องนั้นแล้วนี่หว่ากูไม่ทำคืนไอ้เหี้ยกูอยู่แบบนั้น
<laughs>
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ฉีกผิดคนไรน้องไอ้เหี้ยกูนักปีศาจตำนานไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูจะช็อกตายไอ้เหี้ย
ต้องตายแล้ว
โคตรโหดอะ
เหี้ยกูโง่เหรอวะ
แล้วแม่งอยู่ดีๆชอบตีกูแบบแม่งแบบไอ้เหี้ยกูเลยแบบเอ้า เอ้ากูเลยแบบเอ้าเอ้าเอาแม่งฉุนกว่าเดิมอีกตีกูเพิ่มเลยเอาเลยเอาเลยเอา
เอาทำไมมึงเอาทำไมเถียงกูเออ
เออมึงมีปัญหาเหรอไอ้เหี้ยโดน
ทำไม
เอากู
กูได้
มีปัญหานะเหรอตี
เราเราเรา เราจื้อใส่เขาไม่ได้เราเอาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยว
เอาซื้ออ๋อ
เหี้ยหันไป
ไม่ได้ ห้ามไอ้สัส
ไม่ มึงรู้ป่ะมึงว่าตอนนั้นกูโดนตีอ่ะกูก้มหน้ากูโดนตีต่อเว้ย <laughs> กูก้มหน้ากูก็ผิดเว้ย
น่ากลับวันไหนวะป .4 ปะถ้าป.4
กูก็เลยย้ายไปนั่ง
กูน่าจะกลับบ้าน
กูก็เลยรีบย้ายไปนั่งข้างไอ้เขาเว้ยเพื่อที่จะได้คุยกับไอ้เขาแล้วทีนี้เว้ยไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะคือกูเห็นแท่งขาวๆมันเป็นแบบมันคือแท่งกาวอ่ะกาวกับปืนกาวอ่ะกูเลยแบบ
เออ
ไม่มีอะไรทำมองซ้ายมองขวาไอ้เขาไม่มองกูหยิบแท่งกาวมากัดเล่นเลยเหี้ย
กาวร้อนเหรอ
ไอ้
แท่งกาวร้อนอ่ะไอ้เหี้ยของใต้โต๊ะมึงอ่ะ
ไอ้ควายกระถางพ่อ
ใต้
ปืนกาวแท่งปืนกาว
โต๊ะมึงอ่ะ แม่งแล้วแม่งเป็นมัดอ่ะกูแกะมาอันนึงแล้วกูกัดเล่นอ่ะไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยคือครูก๊อฟเดินเข้ามาไอ้เหี้ยเรียกชื่อกูธนพล กูคิดว่า กูโดนแน่ๆไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเขาบอกว่าผู้ปกครองมารับกลับบ้านนะไปได้แล้วไอ้เหี้ยนึกมา กูตกใจเลย แม่งกูนึกว่าครูก๊อฟจะเข้ามาตีกูไอ้เหี้ย
เออแล้วครูกอฟ
แต่กูชอบกูกรอบนะเว้ย
เลิกคณิเออแล้วคณิตศาสตร์อ่ะคือตอนปสองอ่ะกูโยโร่มากเลยเว้ยกูแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยก็คือเรื่องการหารเนี่ยกูทำไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้วปสองคือกูทำข้อสอบไม่ค่อยทันเว้ยกูจำได้เลยไอ้เหี้ยคือตอนนั้นคือแบบกูรู้สึกแย่มากๆกับคณิตศาสตร์เลยแล้วพอขึ้นมาปสามอ่ะ
โยโร่เลยเหรอ
กูกะว่าเออกูว่ากูน่าจะเรียนต่อไม่ได้นั่นเลยเพราะตอนนั้นกูอ่ะเรียนยังหารไม่เป็นเลยแบบเรียนยังไม่เข้าใจเลยคือไม่ได้สนใจเลยแต่
แต่ของกูอะ
ไปไปไปมามาเว้ยเหี้ยพอแบบเริ่มกลับมาตั้งใจเรียนใหม่แม่งเสือกเรียนได้เว้ย
แต่ของกูนะไอ้เหี้ยคือแบบ คือเรื่องการสอบนี่คือกูแบบกูผ่านทุกรอบอะแล้วคือแบบไม่ได้ผ่านแบบแค่เฉียดตายนะคือแบบผ่านตลอดแบบ
จริง ฉลุยอ่ะชิลคะแนนดี
คะแนนก็ดี เหมือนว่าแบบกูแบบไอ้เหี้ยขนาดบางข้อกูเดาอะมันยังถูกอะ กูเลยแบบ ความสามารถติดตัวอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับกูกูเลยกามั่วแม่งไปหมดแล้วกูนอนเลยกูรีบนอนเลยง่วงไอ้
แล้วเป็นไหม กูจำได้เว้ยตอนนั้นไอ้บูมแม่งเล่นที่หลังกูเว้ยแล้วตอนนั้นครูอุ่มอ่ะไอ้ครูการงานนะมันแจกข้อสอบใช่ปะมันเอ้ยมันจะเก็บข้อสอบเว้ยมันก็เก็บของกูไปไอ้เหี้ยบูมแม่งกูไม่ตื่น แม่งหลับยับ
กูนอนน้ำลายยืดแล้วไอ้เหี้ยข้อสอบกูเลอะน้ำลายแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งทำลายเหี้ยไปไอ้เหี้ยครูเขาอ่ะแม่งสั่นแบบ ตื่นตื่นกูไม่ช่วยสั่นไอ้เหี้ยบูมตื่น
น้ำลายยืดเลยน้ำลายยืดลงข้อสอบเลย
ไม่ตื่น ไม่ตื่น
เฮ้ยแล้วมันไม่ได้โดนมันไม่ได้โดนไอ้นี่เว้ยไม่ได้โดนกระดาษคำถามเลยมันโดนกระดาษคำตอบเป็นแบบไอ้เหี้ยเป็นน้ำลายรอยน้ำลายเป็นวงกลมเลยอ่ะอันใหญ่ๆเลยอ่ะไอ้
กูจะ
ต้นตีนชิบหายเลยครูเฮียครูเฮีย
แว่นเขาเอียงไว้แว่นข้างนั้น
ไอ้เอียงไอ้เหี้ยแว่นเอียงไอ้เหี้ยครูแว่นเอียงไอ้สัส
เออ
มึงรู้ป่ะตอนนั้นอ่ะ
เออครูไม่กูต้นตีนชิบหายเลย
แบบ คือแบบมันเรียนน่าเบื่อมากเว้ยกูเลยแอบเล่นกาวเว้ย กูแอบเล่นกาวที่มือเว้ยแล้วทากาวที่มือแล้วคือแบบกูมาไอ้เหี้ยกูเอามือฝั่งซ้ายที่กูทากาวอยู่อ่ะกูซุกแบบซุกไปตรงแบบกูตอนนั้นอ่ะกูนั่งข้างหน้าต่างใช่ไหมแล้วเก้าอี้อ่ะกูเอาซุกลงใต้เก้าอี้เว้ยไม่ให้เขาเห็นเว้ยเขาบอกว่าเขาเหมือนเขารู้อ่ะว่ากูเล่นกาวอ่ะเขาบอกว่า
เออ
เล่นกาวอ่ะ เล่นกาวเหรอแล้วเนี่ย ลอกกาวจากมือระวังมือจะลอกจริงนะเอาโอ้โหกูแย่แล้วกูชิบหายแล้วชีวิตกูโดน
โดนหลอกเลยเหี้ยโดนหลอก
แกะออกเลย
โดนต้มเมียมึงอ่ะโดนต้มเมีย
เฮ้ยวันต่อมานี่กูมือลอกเป็นกิ้งก่าเลยอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบยังไม่ได้ทากาวเลยลอกแล้ว แย่แล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไอตอนปสามอ่ะ เออมันจะมีผล ไออะไรไม่รู้อ่ะที่เขาให้ทำงานอ่ะไอผล เป็นการเย็บอ่ะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แล้วตอนนั้น
งานเยอะไอ้สัสเฮ้ยกูรู้แล้ว
แล้วตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูจะเขียนหน้าปกยังไงเว้ยกูให้น้ำอิงเขียนให้เว้ยน้ำอิงเขียนแม่งกูส้นตีนกูไปเขียนว่าผลงานการเย็ดด้วยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้วก็ไอ้
ผลงานการเย็ดเลย
แล้วมันก็เอาไปส่งครูเว้ยไอ้เหี้ยแล้วกูก็
เออ เออ
แย่แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยติดลบ 20 คะแนน
ไม่รู้ ไม่แบบมันไม่ได้ส่งครูหรอกคือมันอยู่ใต้โต๊ะกูใช่ป่ะแล้วกูก็ไม่รู้เว้ยกูก็ยัดไปกูไม่ได้อ่านเว้ยแล้วไอ้เหี้ยหมีภูอ่ะมันเอามาอ่านเว้ยแล้วมันก็เอาไปให้ครูดูเว้ยไอ้เหี้ย
เอ
ไอ้เหี้ยกู
้ย
แย่แล้ว
ซวยเลย
ผลงานการเย็ดเลยไอ้เหี้ยเย็ดไปกี่คนแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เอา ยังไงกันเด็ด <laughs> แม่งเยอะมากเลยเว้ยสมัยป .4
กู เจอชิวตอนลงอาหารแหละกูจำได้ตอนนั้นคือกูหาเพื่อนอยู่แล้วคราวนี้กูไปเจอชิวอะชิว ยิ้มหาพ่อมึง
มันเป็นโรคเหี้ยอะไรตอบดีๆไม่ได้ชอบยิ้มให้อ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
เออ ไอชิวแม่งแบบ
ไม่ใช่ว่า
เวลากูเรียกไอชิวใช่ป่ะตอนนั้นอะไอชิวแม่งก็เสือกอ้วนไงมึงก็เยอะ
กูเป็นคนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เด็กน่ารักไงเด็กน่ารักออกไอ้อะ
พูดถึงนะ
<laughs> ไอชิวเป็นเด็กน่ารัก
กูจำได้เลย